มันดังเสียงปุ๊ก ปุ๊ก ได้ทำการล้างหอยเชอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อื้อหือ
โอ้ยแต่ถ้าอยู่ที่บ้านกลางน้ำนี่ใส่ใบสะเน่ได้เราปลูกไว้เนาะ
อืม
นี่ครับผมก็ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะเพื่อนนี่ หอยนี่มันหลายขั้นตอนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะต้องต้มให้เขาเปื่อยแล้วก็ หลังจากนั้นก็ต้องทำความสะอาดอีกหลายอย่างเลยนะ กว่าจะได้กิน หอยเชอรี่นะครับผม นี่ ตอนนี้เห็นน้ำมันแบบ ปวกขึ้นแบบปุ๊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 บเลยนะ ก็นี่ครับผม มานี้เลย บ้านริมน้ำนะฮะก็พี่เอกสร้างก็ เกือบเสร็จแล้วนะเนี่ยโหไม่ธรรมดา
เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่หนุ่ม
นี่ แล้วพี่เอกก็จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ พี่เอกก็มีครอบครัวแล้วเนาะพี่เอกเนาะ
ครับผม
<laughs> แต่ชอบวิถีแบบเดียวๆชอบแบบธรรมชาติอยู่แล้วนะตั้งแต่นานมาแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ อะไรประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมเพื่อนตอนนี้ เราทำฟากเสร็จแล้วนะครับผมไม้ก็หมดละ พี่เอกก็จะลองเอาขึ้นมานะครับเราก็จะใส่เข้ามุมแบบนี้นะ นี่ ใส่เข้ามุม นะฮะ นี่ พี่เอกได้ยินเสียงนกอะไรวะ
ไม่รู้อะ
ปุ๊ก ปุ๊ก นกกระปูดแล้ววะ <laughs> น่าจะไม่ใช่นะมันดังเสียงปุ๊ก ปุ๊ก เงียบมากครับผมธรรมชาติที่สวยงาม นี่ ตอนนี้หอยที่พี่เอกไปเก็บมานะครับแล้วก็ต้มนะตอนนี้โอ้โหเพื่อนดู น้ำมันแบบขึ้นมาแบบ เต็มเลยพี่เอก
ไฟมันแรงขึ้น
ไฟมันแรงเกินเหรอ
ครับ
โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ตามนะครับ อ้าวครับผมเพื่อนก็ตอนนี้พี่เอกก็ได้ทำการล้างหอยเชอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้วัตถุดิบที่พี่เอกได้อ่าเครื่องปรุงที่เตรียมมาก็มีสองอย่างนะพี่เอกเนาะ
มีครับผมมีตะไคร้กับหอมแดงพี่หนุ่ม
อ่าตะไคร้หอมแดงเพื่อนถ้าใครอยากจะลองทำทานก็ลองไปทำทานดูนะง่ายๆแล้วเขาใส่ข้าวคั่วได้ไหมพี่เอกนะ
อ๋อนั่นเป็นเป็นก้อยครับพี่หนุ่ม
ใช่ไหม เป็นก้อยเหรออีกสูตรหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่ครับ แล้วก็มีชูรสใช่ไหมพี่เอก
พี่พี่ขี้หนูพี่ขี้หนูด้วยพี่ขี้หนูก็เตรียมมา
ฮะ อ๋อ พี่ขี้หนูนู่นนะครับผมอ่าพี่ขี้หนู
ครับผม
แล้วก็เป็นชูรสชูรสมะนาว
แล้วก็มะนาว ชูรสกับมะนาวน้ำปลา
น้ำปลานะครับหลักๆก็จะเป็นเท่านี้นะครับผม นี่โอ้โห อร่อยแน่นอน
อร่อยครับผมแน่นอนครับผม
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมหลังคาแต่ยังไม่ได้มุงนะ ก็ยังหาสปอนเซอร์กันอยู่นะครับผม
<laughs>
<laughs> เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม
นี
สปอ่นเซอร์หลังคาพี่เอกนะ
ใช่ครับ
<laughs> เราจะมานอนที่บ้านริมน้ำแล้วก็ทำอาหารกินอะไรแบบนี้นะ
ใช่ครับผม
ชอบมากเสียงบรรยากาศพี่เอก เสียงเนี่ย
เสียงเขียดอะ
เนี่ย อันนี้อะไร
กระแตแต้แม่แต่พี่หนุ่ม
โอ้ยกระแตไปแท้นะโอ้ย ตอนที่ผมไปนอนที่พร้าวมันดังอย่างนี้เลยพี่เอก
เท้าก็มีครับ
เออ มันดังแล้วเวลาที่ที่ที่หมามากับผมอ่ะมันมาเล่นหมาตอนกลางคืนพี่เอก
อ๋อเดินมาเล่นหมา
เออผมมาส่องเออผมไปส่องมันอ่ะแล้วมันมันหมามานอนใต้ใต้บ้านไง มันก็ร้องเออ
มันก็เดินมาครับ
แล้วมันก็บินมาร้องแว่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 เนี่ยว่าเรารำคาญมากเลย
อืม
เอาละครับผมเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันครับผม
อืม
ยังไงพี่เอก กินคนเดียวเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่เรียกใครเลยนะเนี่ย เมนูนี้เมนู หอยเชอรี่ยำนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ผ้าเนาะหรือว่าผ้าหรือเปล่า
ทางทางเหนือแล้วพล่ามั้งพี่หนุ่ม
ผ้าก็ได้เนาะแต่ไม่ได้แต่ถ้าเป็น
เหมือนพล่าเนื้อที่ใส่ ใบอะไรนะ
อืมอาสาระแหน่
สะระแหน่ อื
โอ้ยแต่ถ้าอยู่ที่บ้านกลางน้ำนี่ใส่ใบสะระแหน่ได้เราปลูกไว้เนาะ
ม อืม อืม
แต่พอดีเรามาที่บ้านริมน้ำ
ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะ
เออไม่ได้เข้าไปเลยเนาะ
ใช่
พี่เอกก็ไม่ได้เข้าผมก็ไม่ได้เข้าผมเพิ่งกลับมาจากพร้าวนะ นี่ครับผมเมนูนี้โอ้โหลองเอาไปทำทานนะครับเป็นอ่าน้ำแก้มอะไรก็ได้นะกับแกล้มตอนเย็นๆแบบนี้นะอากาศดีนะครับผมก็ไปหาเก็บกันตามลำห้วยลำคลองอะไรเงี้ยเยอะเลยนะหอยเชอรี่นะครับผม
อืม อร่อยมากคุณหนุ่ม
อืม ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วพี่เอกแต่แต่ลมร้อนพี่เอก
เออลมร้อนใช่ครับ
โอ้ยร้อนมากเลยตอนนี้ โอเคครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจช่อง YNP แล้วก็เอก BM ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ผมหนุ่ม YNP เอก BM ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงที่บ้านริมน้ำ กันต่อนะครับบ๊ายบายนี่มืดตึก